ไม่ลงมือหรือจะชำนาญ มัวนั่งฝันทั้งวันยืนจ้อง ลงมือเลยอย่าเฉยทดลอง เชื่อมคล่องคล่องลองดูลองเวล เชื่อมไฟฟ้าท้าทุกหน้างาน ลองเวลประกันทนทานโดดเด่นช่างเชื่อมมือทองต้องใช้ลองเวล เชื่อมเกินร้อยเซนลองเวลรับประกัน เชื่อมสวยตลอด สุดยอดต้องลองเวล สวัสดีครับ ผมหนุ่มลองเวล ไม่ต้องเสียเซลล์หากเลือกผมให้บริการ เชื่อมเกินร้อยกระผมทนทาน ไม่ต้องรำคาญเครื่องไม่นอกคา
ลองเวล คุณภาพทนทานบริการสุดยอด พัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง